ในตอนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องของการเงินหรือว่าได้ในเรื่องของการเงินแล้วให้ไปทำตามที่ตนเองได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้นะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์หมื่นครับ
อาจารย์แอนค่ะ ดาวศุกร์ถอยหลังชาวราศีมังกร จะปังหรือจะบ้งเรื่องอะไรกันบ้างไปชมกันได้เลยจ้า
ครับแอนหมื่นศรีชี้ดวง
แอนหมื่นสีชี้ดวง
เรื่องที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวาร หรือแม้กระทั่งบริวารคนที่เราร่วมงานด้วยคนที่เราอุปถัมภ์ค้ำชูต่างๆอันเนี้ยจะมีความโดดเด่นขึ้นมานะครับมีความโดดเด่นขึ้นมาทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยมองถึงความต่อเนื่อง ถ้าเป็นบริวารในที่ทำงานเราก็จะมองถึงงานต่อเนื่องในการทำงานวางแผนช็อตต่อไปการทำงานต่อเนื่องได้ เกี่ยวกับลูกหลานบริวารคนในบ้านเราก็สามารถที่จะวางแผนไม่ว่าจะเรื่องของการทำงานการศึกษาของคนในบ้านการต่อยอดของคนในบ้านได้การบริหารการจัดการตรงนั้นสามารถทำได้
ค่ะ ค่ะ
อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องของงาน เพื่อนร่วมงานคนทำงานคนที่เราโคงานด้วย connection ด้วยประสานงานด้วยหุ้นส่วนที่เราทำงานด้วยมีเกณฑ์อยู่2อย่างที่ชาวราศีมังกรจะได้เจอก็คือ
ค่ะ
การผลัดเปลี่ยนการหมุนเวียน
อ่าฮะ
คนเก่าไปคนใหม่มาได้ทำงานใหม่ๆร่วมกับคนใหม่ๆงานเก่าบางอย่างหรือเพื่อนร่วมงานเก่าๆบางคนก็อาจจะต้องหลุดออกไปคนใหม่เข้ามาหรือเราไปทำงานใหม่กับคนใหม่ๆไปเลยก็ได้นะครับมีเกณฑ์การตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของตัวงานด้วยเหมือนกันอาจจะทำงานเก่าอยู่แล้วก็ต้องทำงานใหม่เพิ่มขึ้นมีงานใหม่เข้ามามีส่วนร่วมกับงานใหม่ๆองค์กรใหม่ๆแต่ต้องเน้นว่าเป็นงานลักษณะการมีส่วนร่วมมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
นะครับคราวนี้งานนั้นน่ะจะมีทั้งเรื่องที่โดดเด่นและเรื่องที่ต้องระมัดระวัง
ค่ะ
เรามาเข้าเรื่องระมัดระวังต่อเลยแล้วกันชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาติดพันปัญหาผูกพันกับเพื่อนร่วมงานเก่าๆนะครับมีความไม่ลงตัวบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์ต้องเน้นว่าเรื่องของผลประโยชน์ซึ่งไม่ใช่เป็นตัวเงินแต่เป็นผลประโยชน์ที่เกี่ยวกับชื่อเสียงและ
ค่ะ
connection
ค่ะ
มากกว่าเป็นตัวเงินนั่นก็หมายความว่าชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ถูกเพื่อนร่วมงานเก่าพยายามดิสเครดิตพยายามทำลายชื่อเสียง
จ้ะ
นะส่วนหนึ่งสองเพื่อนร่วมงานเก่าพยายามจะแย่งงานหรือแย่งผลงานของชาวราศีมังกรส่วนเรื่องระวังอีกเรื่องหนึ่งก็คืองานระยะสั้นๆเกี่ยวกับตัวบุคคลเหมือนกันเพื่อนร่วมงานที่จอยงานกันระยะสั้นๆมีเกณฑ์ได้ครึ่งเสียครึ่งซึ่งเกณฑ์ได้ครึ่งเสียครึ่งเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่า เราแบ่งกัน 50-50 แล้วเขาได้ 75 เราได้ 25 ไม่ใช่แต่มันเป็นลักษณะหลายๆงานมาเฉลี่ย รับผิดชอบ10งานเสีย5งานได้5งานเป็นอย่างนั้นเลย
อืม
ซึ่งแต่ละงานเสียในมุมของตัวบุคคลทั้งนั้น
ค่ะ
ถูกเพื่อนร่วมงานหักหลังถูกเพื่อนร่วมงานเอาเปรียบอ้าวพอแล้วมึงเอาเปรียบกูเยอะไปแล้วพอแล้วตัดทิ้งไม่เอาแล้วงานนี้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเกณฑ์แบบนี้แต่ในงานใหม่ที่เข้ามาก็มีเกณฑ์ทั้งสองเรื่องเหมือนกัน
อืม อืม
มันก็มีเกณฑ์ที่จะคนนี้ทำด้วยแล้วสบายใจโอเคไปต่อคนนี้มีความรู้สึกว่ามันเล่ห์เหลี่ยมเยอะเหลือเกินเอาพอแล้วมึงอยากเหลี่ยมก็เหลี่ยมไปกูไม่ไปด้วยหรอกอะไรเงี้ย
อืม อืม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 
ก็มีเกณฑ์พวกนั้นเหมือนกัน การที่ดาวศุกร์สถิตในราศีกรกฎ
ค่ะ
เล็งชาวราศีมังกร
อืม
ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งนี้เป็นทั้งราชาโชคและเป็นพินทุบาท พินทุบาทก็คือรอยร้าวในแง่ของความรักของชาวราศีมังกร
อืมอืม
ชาวราศีมังกร ที่มีครอบครัว มีเกณฑ์ที่จะเกิดรอยร้าวบางอย่างภายในครอบครัวการระหองระแหงเกิดปัญหาซึ่งใน1เดือนตรงนี้ปัญหาอาจจะใหญ่หลวงรุนแรงมากถึงขั้นการตัดสินใจอะไรบางอย่างแต่ในกรณีคนที่มีปัญหาอยู่เรื่อยๆลิ้นกับฟันงองแงงงองแงงมาเรื่อยๆอันเนี้ย ช่วงเนี้ยกลับเข้าอกเข้าใจแล้วก็มีเกณฑ์การสร้างอะไรบางอย่างร่วมกันมี connection ร่วมกันพากันไปได้ดิบได้ดีอะไรบางอย่างที่เป็นผลประโยชน์ร่วมได้ด้วยรวมถึงผลประโยชน์ในแง่ของอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินอะไรเงี้ยคู่มีเกณฑ์ที่จะมีผลประโยชน์เกี่ยวกับทรัพย์สินเอาดึงเราไปด้วยชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะได้เอาลากคู่ไปด้วยมันมีเกณฑ์เรื่องพวกนั้น
อืม อืม อืม
คนโสดมีโอกาสที่จะถูกหลอก ถูกหักหลังในเรื่องของความรักแต่ก็แค่ในช่วง1เดือนตรงนี้
ค่ะ อืม
ถ้ามีแฟนหรือว่าคุยกับใครมาก่อนวันที่27สิงหาในช่วง1เดือนตรงนี้มันก็แค่ซาซาเพลาๆห่างๆแต่พอผ่าน27กันยาไปมันก็จะกลับมาเข้าเหมือนเดิม
อืม
แต่คนโสด ใครก็ตามที่เข้ามาในช่วง27สิงหาถึง27กันยา ไม่ค่อยโอเค
อืม
มันจะเกิดขึ้นในเวลาอันรวดเร็วและจบในเวลาอันสั้น
อันสั้น
ครับคราวนี้ก็ ไพ่ของน้องแอนจะบอกอะไรกับชาวราศีมังกรบ้างในช่วง1เดือนนี้ครับ
อืม ในช่วง1เดือนนี้นะคะชาวราศีมังกรโดดเด่นมากโดดเด่นเรื่องของการประสบความสำเร็จถ้าใครที่ยังเรียนยังศึกษาอยู่หรือว่าทำโปรเจกต์อยู่ตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีนะคะที่เอกสารต่างๆจะดำเนินไปได้ด้วยดี
อือฮึ อือฮึ ครับ
ใครที่ทำธุรกรรมต่างๆที่ต้องมีการยื่นเอกสารยื่นสัญญาทำสัญญาในช่วงนี้เขาบอกว่าที่คุณได้ทำเอกสารสัญญาอะไรไว้แล้วเนี่ย ดำเนินไปในทิศทางที่ดี
อืม
มีการตกลง มีการพูดถึง มีการให้ปากรับคำ หรือมีการให้ได้รับคำปรึกษามา ถ้าใครเป็นสายการเรียนเนาะ ได้รับคำปรึกษามาแล้วก็จะทำให้ประสบความสำเร็จ ใครที่กำลังแบบคาดหวังเรื่องของสัญญาในการซื้อขายก็ได้ทั้งในมุมของซื้อและในมุมของขายเนี่ย คุณก็จะได้ ทำสัญญากันในช่วงเดือนนี้หรือว่าลงเอยกันในช่วงเดือนนี้นะคะ เพราะว่าช่วงเดือนนี้แม้ว่าไพ่จะเป็นไพ่อบายภูมิเนาะแต่เขาบอกว่าช่วงเดือนนี้จะถูกเร่งรัดแล้วล่ะว่าให้งานเสร็จสักทีถ้าใครที่กำลังเรียนอยู่ชาวราศีมังกรที่กำลังเรียนอยู่ก็คือจะถูกเร่งรัดว่าเฮ้ยเมื่อไหร่จะเสร็จอะไรเงี้ยถูกติดตามนะคะใครที่เป็นชาวราศีมังกรที่ทำงานประจำช่วงนี้คุณก็จะถูกเร่งรัดเรื่องของการงานเรื่องของเอกสารหรือเป็นงานเอกสารมากหน่อยค่ะ
อืม
เพราะว่าชาวมนุษย์ทำงานคือตอนนี้แบบทำงานอะไรหลายอย่างแต่งานส่วนใหญ่จะเป็นงานเอกสารเป็นหลักนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะเรื่องของการเงินค่ะการเงินเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณเนี่ยได้มีการแบบไปบนบานศาลกล่าวสัญญาให้สัจจะให้วาจาอะไรไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะใครที่ไปอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสายพญานาคนะคะหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสายแบบแม่ย่าตางๆนะคะแม่ย่าเจ้าแม่ต่างๆเนี่ยในตอนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะสมหวังในเรื่องของการเงินหรือว่าได้ในเรื่องของการเงินแล้วให้ไปทำตามที่ตนเองได้ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้นะคะ
อืม อื่ม ก็การเงินก็ถือว่าโดดเด่นเหมือนกัน ครับ
ส่วนในเรื่องของ ข้อที่บ้งละกันข้อที่บ้งที่ต้องระมัดระวังค่ะข้อที่บ้งที่ต้องระมัดระวังของชาวราศีมังกรจะเป็นเรื่องของสุขภาพนะคะสุขภาพเป็นสุขภาพได้ทั้งตนเองค่ะหรือว่าบุคคลที่เป็นเพศชายที่ตนเองรู้จักไม่ว่าจะเป็นลูกชายหรือสามีนะคะแต่อีกมุมนึงแอนมองว่าเป็นร่มโพล่มไทรมากกว่าคนที่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับเราที่เป็นผู้ชายในตอนนี้เขามีเกณฑ์ที่สุขภาพร่างกายของเขาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เขาต้องการการดูแลจากเราค่ะหรือว่าใครที่อธิษฐานขอพรไว้ให้กับคุณพ่อให้กับลูกชายอย่างนี้เรื่องของสุขภาพนะคะตอนนี้เป็นแบบเขาต้องการการดูแลมากกว่า
อืม อืม
ส่วนปิดท้ายเรื่องของความรักให้กับชาวราศีมังกรละกันความรักของชาวราศีมังกรค่ะถ้าใครแบบโหยหารอคอยขอความรักอยู่ในตอนนี้จังหวะความรักจะมีคนมาฉกฉวยแหละมีคนมาฉกฉวยหมายความว่ามีคนมาทำให้เรารู้สึกดีแต่การรู้สึกดี
อืมครับ อืม <chuckles>
ในแค่ช่วงเวลานี้นะคะแอนมองว่ามันเป็นช่วงที่แบบเป็นแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นแต่ถ้าเกิดว่าเขาเข้ามาแบบว่าเป็นผู้ใหญ่เขาเข้ามาแบบเป็นผู้ใหญ่กว่าเป็นคนที่มีอายุมากกว่าดูมีความเชี่ยวชาญทางด้านใดด้านหนึ่งหรือมีความเขาแบบความสามารถทางด้านการงานเขาโดดเด่นอันนั้นก็ให้รับไว้พิจารณาได้ค่ะ
กรณีของไพ่นะครับก็จะค่อนข้างโดดเด่น ในหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือแม้กระทั่งเอกสารสัญญานะครับ แต่เรื่องที่ต้องระมัดระวังก็คือสุขภาพที่เกี่ยวกับคนรอบตัว
ใช
ญาติผู้หลัก่ผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายซะมากกว่า
ใช่ค่ะ
กรณีของความรักก็จะเหมือนกันก็คือ อะไรก็ตามที่เข้ามาในช่วงหนึ่งเดือนนี้มาไวไปไวแต่ถ้าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีองค์ความรู้อันนี้ให้พิจารณาไว้นะครับอะไรที่เกี่ยวกับความรักเนี่ยมันจะค่อนข้างส่งผลกระทบในวงกว้าง
ใช่
<laughs> สำหรับชาวราศีมังกรนะครับ
<laughs>
นี่เลย น้ำหอมพรหมไอยลากลิ่นราตรีสวรรค์นะครับเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมนะครับสำหรับชาวราศีมังกรในช่วง1เดือนนี้เหมาะมากๆครับ
1 ปีจะมี 1 ครั้งนะคะ
ครับ
เพราะว่าในกรรมวิธีการทำเนี่ยอาจารย์ใช้ว่าน
ใช่ ครับ
ในการทำซึ่งใช้ระยะเวลา1 ปี
ในการหมัก นะฮะ
สนใจติดต่อที่แอดมินตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้นะคะ
ครับ
ขออวยพรชาวราศีมังกรค่ะ ขอให้ชาวราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนนี้ใครที่รอคอยเรื่องของเอกสารใครที่กำลังง่วนเกี่ยวกับงานเอกสารต่างๆ ให้ผ่านรุร่วงไปได้ด้วยดีค่ะ
เห็นเงินขอให้ได้เงินครับเห็นงานขอให้ได้งานนะครับมีรักก็ขอให้สมหวังในความรักประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะครับ
สนใจติดต่อตรวจดวงชะตากับอาจารย์แอน อาจารย์หมื่น อาจารย์ศรีสามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ด้านล่างค่ะ ทักไปหาแอดมินเราได้เลยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ